เอาละฮะสวัสดีไทยสารปั่นทุกท่านผมกับเจนเคยผมกับรัฐและตอนนี้ก็อยู่ที่ยูฟ่าเอบีแปดแปดผมนี่ค่ายผมมีโปรโมชั่นมากมายไว้รอสำหรับสมาชิกได้ใหม่ทุกท่าน add ไลน์ไปได้ผมหรือเติมไปที่ปากเวลาของเราเนี่ยผมนี่รู้กันอยู่อ้าวเรื่องและต่อที่เกผมนี่ เกอิชาโกนี่ผมนี่ของค่ายพีจีผม <laughs> อ้าวเรื่องไม่แน่นอนไปทำตาผมทุกวันมันเธอรับพบกันสิ่งไม่ดีแต่เราก็รู้กันอยู่ว่าค่ายเป็นไงผมพอค่ายที่หมุนอะไรก็ไงจัดก็บึ้มบ้านผมไปผมเชื่อแรกชี้ๆแบบไปไปก่อนผมถือว่าซับเซิงวอผม <laughs> พอค่ายเขาขึ้นชื่อความไวผม <laughs> นี่ใส่ได้ใส่ผมพอรู้เลยไปเท่าลุงนี้ <laughs> ชี้ๆแบบไปผมสาดไปยาวผมเอาหน่อยเอาหน่อย ผมบอกผมค่ายนี่บอกว่ายังไงผมหมุนอะไรก็มาน้องดูสิสามร้อยเก้าสิบอะไรก็ได้ scatter มาก่อนค่ายที่ผมนอกจากมีโปรโมชั่นดีๆแล้วเราให้ผมนี่ก็ยังมีเกมแตกง่ายๆผม <laughs> รอใช้ผม add ไลน์ผมที่ใต้ปักหมุดเบนได้ไง เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้สวยผม <laughs> ไปผมชีวิตต้องพุ่งต้องบูรคอผมเอาให้สุดแล้วจบที่วัดขึ้นเมนเผาเลยผม <laughs> ไปผมร้อยแปดสิบผมชี้ชี้แปดแป๊บก่อนนะอ้าวพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมอ้าวโอ้โหขยับเบ็ดหมุนที่เดียวแตกผมโอ้โหโบนัสมาผมอ้าวแล้วเซ็ตยอสู่ต่อสองห่อใส่ไข่ อะไรก็ได้ขอวายมาก่อนวายมาก่อนวายอยู่ใส <laughs> อ้าวเรื่องขอวายหน่อยสะสมวายครบเราก็จะได้ว่าคุณขยับเพิ่มไม่ใช่ผม เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ขอวายมาสวยผมโอ้ยตอนนี้คูณสี่ผมเอาแล้วคูณเยอะๆกับบันเทิงครับโอ้โห คูณสี่มาแบบนี้แล้วตัวเลขอย่างนี้โอ้โหพระเจ้าช่วยช่วยท่านคนเอาแล้วเซ็ตยอสู่ต่อสองห่อใส่ไข่อะไรครับเนี่ยโอ้โห เข้ามาไม่ถึงสองนาทีก็ว่าโบนัสแตกผม สวยผมไปขยับผมคูณหกแล้วครับนี่ขอมาเรียงที่สวยหน่อยเรียงที่สวย <laughs> บอไม่ได้สวยผม อาผมพาโลเยโดร้อยมอรออยู่หรือเปล่าผม เอาหน่อยสวยผมโอ้โห วายมาแบบนี้โบเข้าไปคูณแปดนะผมนี่เอาเรื่องชี้ๆไปไปนะผมโอ้โห แบตเจ้าโว้ยโอ้โห เข้ามาหมุนแป๊บเดียวผมก็มีกำไรแล้วดูสิโอ้โห สุดจับระบองที่ผมสองพันหกแปดแปดผม ทีสุดท้ายผมขอสีสวยหน่อยทีสุดท้ายสีสวยไปโบเข้าไปดิโอ้โหพระเจ้าช่วยช่วยครับผมอ้าวแล้วผมกำไรมาเข้ามาไม่กี่นาทีผมก็มีกำไรกลับไปแล้วโอ้โห สุดจัดของจริงผมอีกสองภาษาผม เป็นไงผมเข้ามาแป๊บเดียวผมแตกเท่าไหร่ครับเนี่ย เสร็จยอดสู่ต่อต่อข้อใส่ไข่เกือบหมื่นผม ไม่มีที่ไหนให้ได้เท่านี้ผมหมุนไม่กี่ทีเข้ามาทีเดียวแตกนะผมโอ้โห เอาเรื่องจริงผมเป็นไงผมก็บอกผมค่าที่หมุนอะไรก็ง่ายจัดก็บึ้มบ้าผม add ไลน์ไปเลยผมนี่กำลังแตกดีผมพี่เพิ่มเติมไปที่ปอมเมล่าของเราเลยผมนี่ขอฝากค่ายด้วยอ้อมกอดอ้อมใจมิตรรักไปสำหรับทุกท่านผมนี่ชี้ๆแบบไปผมโอเคผมขอพอเขาดีกว่าจะไปว่าเล่นเกมอื่นต่อผมเพราะแตกง่ายเกินผมนี่เอาเรื่องขอบคุณมากผมขอบคุณครับผมครับ